คดีฆาตกรรมปลัดนกเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะสุดท้ายเป็นอย่างที่คุณผู้ชมคิดไหม
อืม
คุณผู้ชมสงสัยน้องเขยปลัดนกไหม
อืม อืม
ก็สงสัยตั้งแต่แรกที่บอกว่าหมาไม่เห่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิด
เป็นคนคุ้นเคย
เออ
น่าจะหมาอาจจะเคยเห็นมาก่อนหรือมาบ่อยๆ
อ่า แล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าที่ผ่านมาพอออกข่าวอะทั้งน้องสาวน้องเขยก็ไม่ได้เคยไปงานศพของของปลัดนกด้วยไง
ใช่
อืม
เขาชื่อหนุ่มนะคุณผู้ชมหรือว่านายประทินครับเป็นน้องเขยของปลัดนกดูจังหวะตอนที่ถูกคุมตัวมานักข่าวพยายามถามว่าพี่แค้นอะไรปลัดนกอ่ะ
อืม
เรามีความโกรธแค้นอะไรอะเราถึงไปทำเขาแบบนั้น พี่เป็นคนก่อเหตุไหมคะ อย่างมีดสั้นอันนั้นนะคะเห็นว่าเป็นมีดพกมีดที่ซื้อมาประมาณพันหกจากออนไลน์ใช่ไหมคะ เราได้ใช้มีดตรงนั้นแทงเขาไหมคะพี่ ในส่วนตรงเนี้ยภรรยาของพี่มีส่วนร่วมหรือว่ารู้เห็นอะไรด้วยไหมคะ เห็นว่าก่อนหน้านี้ ทางน้องสาวอ่ะไม่พอใจที่ผู้ตายก็คือแม่รักผู้ตายมากกว่าจริงไหมคะพี่ อยากจะขอโทษอะไร
อืม
หน้านิ่งเลยคุณผู้ชมฮะ
เออ
นี่คือนายหนุ่มหรือว่าชื่อจริงคือประทินเกตลาพรอายุ
ค่ะ
สี่สิบสาม ปีครับมีศักดิ์เป็นน้องเขยของผู้ตายก็คือปลัดนกนั่นเอง หลังจากศาลธัญบุรีเนี่ยออกหมายจับสองข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยนะและข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ สืบเนื่องจากการเสียชีวิตของนางวรกนกเทพพิมลหรือว่าปลัดนกครับ อายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งปลัดนกก็เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเธอถูกฆาตกรรมที่บ้านในตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงปทุมธานีเมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้วครับแปดพฤศจิกายนนี่คือเป็นตอนที่คุมตัวในหนุ่มประทินเนี่ยมาสอบปากคำไม่ตอบอะไรฮะเหตุจูงใจแค้นอะไรก็ไม่ตอบครับ หรือว่าเรื่องการสั่งซื้อมีดพกทางออนไลน์แล้วก็เรื่องที่เอ๊ะจริงหรือเปล่าที่แม่ยายเนี่ยรักปลัดนกมากกว่ารักภรรยาของนายหนุ่มเขาก็ไม่ได้ตอบครับ
อืม
ตำรวจเนี่ยได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งมันไม่ตรงกับคำให้การของ นายหนุ่ม ประกอบกับผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ทางพิสูจน์หลักฐานเขาส่งมาตำรวจก็นำเสื้อที่มัดแขนซ้ายของปลัดนกเนี่ยมาตรวจสอบครับเจอเส้นผมอยู่เส้นหนึ่ง แล้วก็เอาเสื้อยืดลายหัวกะโหลกที่มัดคอปลัดนกเนี่ยส่งไปตรวจหา ดี เอ็น เอ แต่ญาติยืนยันว่า นั่นไม่ใช่เสื้อของปลัดนกนะแสดงว่าต้องเป็นเสื้อของคนอื่นครับ ทีนี้พอไปตรวจสอบที่มอเตอร์ไซค์ของหนุ่มที่จอดอยู่หน้าห้องดับเพลิงอบตคลองสามเพราะว่าเขาทำงานที่นั่นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วมันมีข้อมูลก่อนหน้าด้วยไง
เออ
ว่าเขาแบบว่าต้องไปเข้าเวรแต่เขาไม่ได้อยู่ที่
ครับ ไม่ได้อยู่ที่เออเหมือนเข้าเข้าออกออก
ดับเพลิงตลอดอ่ะ คือมันมีช่วงทุ่มครึ่งที่เขาออกมาแล้วเขากลับเข้าไปที่ดับเพลิงอีกทีนึงตอนประมาณสามทุ่มกว่าๆ
ครับ
อืม
นี่แหละคุณผู้ชมฮะมันก็เป็นเหตุให้มองได้ว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนในช่วงเวลานั้น
ค่ะ
ทีนี้มอเตอร์ไซค์ของนายหนุ่มเนี่ยที่จอดอยู่หน้าห้องดับเพลิงอบตคลองสามมันมีมีดพกสั้นสี่เล่มครับ
อืม
ซุกอยู่ใต้เบาะฮะ
อืม
แล้วก็มีร่องรอยคราบเลือดไง เป็นเลือดปลัดนกครับ
โอ้โห
มีมีดพกอีกเล่มหนึ่งที่ในหนุ่มเนี่ยพกติดตัวไปด้วย
คนอะไรจะพกมีดอยู่ห้าเล่มทั้งหมดอ่ะเคยถามเขาแล้วนะเขาบอกว่าก็พกเอาไว้อย่างนั้นพกอยู่แล้วแปลกไหมอ่ะคุณผู้ชมเออ
โอ้โห พกเล่มเดียวก็พอไหมแต่นี่พกหลายเล่มเหลือเกินก่อนหน้านี้ในหนุ่มให้การปฏิเสธว่าผมไม่เกี่ยวข้องนะกับไอ้เรื่องการตายของปลัดนกเนี่ย คุณผู้ชมฮะในหนุ่ม จากการไปสอบถามคนรอบตัวเขาเขาก็เล่ามาแบบนี้ว่าหนุ่มเขามีนิสัยเป็นนักเลงหัวไม้เคยมีประวัติติดคุกมาก่อนด้วยแล้วก็มาสมัครงานที่อบต.ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ป้องกันทั่วไปตั้งแต่ปี
อ้าว
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วครับโอ้สิบแปดปีแล้วนะมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย สายงานที่ในหนุ่มเขาทำงานอยู่มันขึ้นตรงกับปลัดนก
อืม
เมื่อสามปีก่อน ในหนุ่มไปคบหากับบงกฎบงกฎก็คือน้องสาวปลัดนกครับ
อา
ก่อนจะย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันที่บ้านของบงกฎเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่มันเป็นเรื่องการกีดกันความรักหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะ
โอ
อืม้
ปลัดนกเขาไม่ค่อยชอบในหนุ่มเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสัปดาห์ก่อนเนี่ยปลัดนกเรียก ตัวบงกฎซึ่งเป็นน้องสาวมาตักเตือนเอามาตักเตือนเรื่องอะไร เออบงกฎไปเตือนในหนุ่มมันหน่อยนะ พูดจาให้มันดีๆหน่อยเนี่ยไม่ให้เกียรติพี่เลยเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติปลัดนกครับ
อ่า
เออ
ปลัดนกก็เลยเรียกมาตักเตือนแล้วก็บอกกับน้องสาวว่าบ้านหลังที่อยู่เนี่ยถ้าผ่อนไม่ไหวเดี๋ยวพี่ช่วยเอง แต่ถ้าเลิกกับหนุ่มเนี่ย ถ้าเลิกกับหนุ่มเมื่อไหร่นะเดี๋ยวพี่จะยกที่ดินให้ด้วย
โอ้
คาดว่าเรื่องนี้มันไปถึงหูในหนุ่มครับ
อา
ก็ไม่รู้ใครเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมฮะหนุ่มก็เลยโกรธแค้นแล้วก็ลงมือก่อเหตุเลยจนช่วงค่ำเมื่อวานครับบงกฎที่ถูกตำรวจเรียกตัวมาสอบแต่เช้า
ครับ ๆ
แล้วก็ออกจากห้องสืบสวนทีมข่าวพยายามถามถึง
เรื่องอะไรจ๊ะพี่
มูลเหตุว่าที่ในหนุ่มก่อเหตุมันเกี่ยวข้องกับที่ดินที่ปลัดนกจะยกให้คุณบงกฎหรือเปล่าแต่มันมีเงื่อนไขไงว่าต้องเลิกกับหนุ่มก่อน
อืม
แต่คุณบงกฎไม่ได้ตอบอะไรครับแล้วก็ขึ้นรถกลับออกไปครับ
ค่ะ
เกิด
เรื่องอะไรจ๊ะพี่
คือเราเห็นแฟนเราไหมหรือว่ายังไง
แล้วปัญหาที่ดินที่บอกอะจ๊ะ
เรายังยืนยันคำเดิมไหม
ปัญหาที่ดินที่บอกอะจ๊ะพี่ ใช่ไหม
เราเสียใจไหมพี่ที่แฟนเราอย่างนี้
นี่ฮะคุณบงกฎน้องสาวผู้ตายก็ไม่ได้ตอบอะไรนะขึ้นกระบะไปเลยครับ
ครับ อืม
เรื่องอะไรจ๊ะพี่
คือเราเห็นแฟนเราไหมหรือว่ายังไง